วบวิรัตแปดโมงยี่สิบลงร่มแรก เฮียเหลม เฮียหลิมแปดโมงยี่สิบห้า โกเฮงลงแปดโมงครึ่ง แปดโมงครึ่ง ป่าเท่งแปดโมงครึ่ง ปีชาแปดโมงครึ่ง
วันนี้เราก็บินไป น้ำตกถ้ำพระนะครับ ประสบผลสำเร็จเรียบร้อย อากาศดี เราบินวนกัน อยู่หลายนาที ทุกคนนักบินทุกคนมีความสุข happy เยี่ยม
เมื่อกี้นี่เข็มขัดเข็มขัดยาว ทีนี้คาดถึงคาดสองคนยังได้เลยเห็นไหมแกคาดผิดไงเออนี่คาดถูกแล้วนี่ปิด
ตอนแรกคาดไม่ถึง
อายอายอาย
หน้าทำไม
เดี๋ยวต่อยต้องใช้คาดไอ้เข็มขัดนี้
เออต้องกันดิแค่นี้เลยมันคาดคาดมันคาดถึงแน่
อายอายอาย
เออ
น้ำตาไหลลินไปแล้วค่ะไปบินเป็นไงบ้างคะที่ทำ
สุดยอดเลยอากาศดีน้ำตกเย็นด้วยนะ
บินที่น้ำตกนะคะ
บินที่น้ำตกถ้ำพระไปกันโอ้โหมีความสุข
มีความสุขเลยโอเคอ้าวท่านท่านคนที่สองว่าไงคะไปบินมาดีไหมคะ
ดีครับแต่ร่มผมช้าน้ำมันมันกินเยอะกว่าเขา
โอ
ทีนี้อากาศยิ่ง
้
เย็นไปผมผมเร่งหน่อยมันเที่ยว
โอ้
ตอนขากลับจะไม่ปล่อยเอ้ยไม่ใช่ผมไม่ปล่อย
โอโอเค
สวยมาก ตามรอยอารยธรรมของหลวงปู่มั่นที่เคยบำเพ็ญสำเร็จ พระอรหันต์ที่นี่ โอเค
อยากอยากจะมาเที่ยวอย่างเดียวเลย บินเผื่อคนอื่นแล้วยังยัง
เอ่อ บินเมื่อเช้าเนี่ย ดูแล้วผมน่าจะไม่กินน้ำตกไปอีกสองอาทิตย์เพราะว่าไปเมื่อเช้าอิ่มเลยกับน้ำตก ต่อไปต้องอ่ากินแต่ลาบไปก่อน เพราะว่าน้ำตกขึ้น เต็มที่เลยเมื่อเช้านี่
น้ำตกเต็มที่เลยเนาะ
ยอดยอดสวยมาก
โอเครับทราบไงมั่งคะที่ไป
ครับผม
ดีไหม
ผมมีตากล้องประจำตัว
โอ้
สวยมากครับ บิน มีความสุขมากครับอุณหภูมิก็อุณหภูมิเครื่องผมวันนี้ดีมากเลย
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยนักบินเรา
ขอบคุณตากล้อง มือหนึ่งของเราครับ พี่ทูครับ
รับทราบ
วันนี้ happy สุดๆครับประสบความสำเร็จตั้งที่ดังที่ตั้งใจไว้เลยครับ อากาศนิ่งเนียนดีมากครับ เครื่องก็ไม่ร้อนครับ
โอ้มีมีความสุขเลย เพื่อนน้ำตาไหลลินไปหนึ่งเจ้า เลือดออกเป็นเลือดเลยค่ะ บินคนนี้เป็นยังไงบ้างคะ ได้บินไหมเขาไปบินถ้ำพระกันแล้วท่านทำอะไรอยู่
แบะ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 
เป็นอะไรเป็นอะไร
แบะแบะแบะ
จะแบไปอีกนานไหมเนี่ย
บินถ้ำพระ บินถ้ำพระ บินถ้ำพระสวยสวยสวย มีฝนด้วย
มีฝนด้วย
น้ำตกถ้ำพระนะ
นึกไม่ได้นะ
แม่ของร่วมกับว่าไม่ได้ว่าอย่างนี้
ถ่ายไปเดี๋ยวหม่อมเมียเห็น แล้วตอนนั้นไปกัน
มีคนคนไงวะ
กลับเลยติดปลอดภัย
ภาพนิ่ง
วิดีโอ
แม่มาถึงเห็นเราลุงว่า
ลุงลุงใช่ไหม
ลงเรือไปเที่ยวน้ำตกถ้ำพระกันครับ
อันนี้จุดลงทะเบียน เข้าน้ำตก น้ำตกถ้ำพระนะครับน้ำตกถ้ำพระ จุดลงทะเบียนเราขึ้นมาแล้วนั่งเรือเข้ามาแล้วนะครับ ทีมผู้สูงอายุฟรีว่างั้นครับ
พอแล้วพอแล้วของเราไม่ต้องแล้ว
วันนี้ นักบินอพยพมาพากันมาเดินป่าครับที่น้ำตกถ้ำพระ ตกถ้ำพระ
นัชชาหน่อยสิ
ครับ
ห้ากิโล
เนี่ย
โน่นเห็นแล้ว
นี่ครับทีมนักบินเมื่อเช้า
เอออยากจะถามหน่อยครับ
ดูข้าง ครับผม
ไอ้ที่เรามองเห็นอยู่นั้นเขาเรียกลาบหรือว่าน้ำตกครับ
อ๋อ <laughs> อ๋อไอ้นี่เอาเอาเอาลาบไปก่อนแล้วก็มาเอาน้ำตกใช่ไหม โอ้โอ้ยรับมุกไม่ทันเลยเนี่ย
อันนี้ลาบอะไรเนี่ย
ฮะ โอ้
น้ำตกนี้น้ำตกลาบอะไร
เออลาบก้อย เออนู่น
นู่นไปทางนู้นดีกว่านู่นทางนู้นก็มองมา มันสูง
อีกคู่หนึ่ง
มันสูงสูงอะนะที่มันลงหน้าผาน่ะ
น้ำตกถ้ำพระครับ ธรรมชาติดอกไม้สวยงามนะครับ
บริเวณน้ำตกถ้ำพระนะครับ เมื่อเช้าเราบิน มาทางด้านบน ดูเล็กนิดเดียวนะครับ ตอนนี้เราเดินลงข้างล่างนะครับ โอ้สไลเดอร์ หลุมใหญ่ ไหลแรง เป็นลานหินกว้างนะครับ บริเวณลานหินนี้ก็น่าจะ หลายไร่อยู่นะครับ พื้นที่กว้างขวาง
ไม่เอาไม่เอาหนูกลัวน้ำ ผมครับผมครับ
ผมครับ ผม
เมื่อเช้านี้ผมมานะครับ
อ๋อเมื่อเช้า
ตอนขากลับฝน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 เหี่ยเหี่ยหน่อยนึง
ฝน เอ่อเราต้องหนีฝนใช่ไหม
ก็ ผมก็เลยจ้ำเอ้าเลยครับพากันจ้ำเอ้า
เมื่อเช้าอยู่ข้างบนเอ้ยเออเมื่อเช้าอยู่ข้างบน
อ่า อ่า
ตอนนี้อยู่ข้างล่างครับ
มีฝนหน่อยนึง
มีฝนหน่อยนึง
เพิ่งแตกรัง กลับยางด่วน
<laughs> กลับอย่างด่วน นี่บริเวณที่เขาเล่นสไลเดอร์กันนะครับ ตรงนี้ เมื่อกี้ลงไปแล้วหนึ่งคนนะครับ สไลเดอร์สนุกสนาน
อันนี้เราจะมี ผู้กล้านะครับ หัวหน้าทีมน้ำเต้าหู้นะครับนี่ครับ นี่เขาก็จะสไลด์นะครับจะเป็นสองพักนะครับ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ นี่ น้ำตกถ้ำพระนะครับ หัวหน้าทีมนักบิน ดูได้ครับไปกลมกลืนกับน้องๆเขาคุณอ่ะ จะไปเล่นกับน้องๆเขาว่างั้นน่ะ โอ้ย น้ำตกถ้ำพระนะครับ หลังจากเมื่อเช้าเรา บินขึ้นมาถ่ายมุมสูงแล้วตอนนี้ เรายังมีเวลาที่จะไปจุดต่อไปเราก็เลยมา ถ่ายรูปสวยๆน้ำ อันนี้ น้ำตกถ้ำพระนะครับ เรา บินขึ้นไปชมข้างบนแล้วเมื่อเช้า ตอนนี้เราก็เลยเข้ามา ดู มุมที่มัน ชัดๆนะครับ ก็สวยนะครับนี่คนเขาก็เริ่มมาเล่นกันแล้วครับ
ใครใครใครมามาใครอยากเห็นนี่อันนี้คือน้ำตก อรุณธรรม บักพระเขาเรียกว่าน้ำตก ธรรมบักพระโอเคไหมครับ
เย้ครับ
อ้าวโอ้ย
โอ้ยจับแน่จับให้แน่ โอ้ยจับแน่จับแน่ โอ้ยทำไมมันไม่หยุดอ่ะ พูดมันดักขาด
ครับเกือบไปแล้วครับก็ได้เราเกือบเจ้างานเนี่ย
ต้องปิดสู้ๆ หน้าลงเหรอ เอาอย่างนี้เหรอ เอาขา ขาลง
อันนี้ น้ำตกถ้ำพระนะครับ เรา บินขึ้นไปชมข้างบนแล้วเมื่อเช้า ตอนนี้เราก็เลยเข้ามา ดู มุมที่มัน ชัดๆนะครับ ก็สวยนะครับคนเขาก็เริ่มมาเล่นกันแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ นี่ น้ำตกถ้ำพระนะครับ นักบินนักบิน ดูด้วยครับไปกลมกลืนกับน้องๆเขาคนอ่ะ จะไปเล่นกับน้องๆเขาว่างั้นน่ะ โอ้ย น้ำตกถ้ำพระนะครับ หลังจากเมื่อเช้าเรา บินขึ้นมาถ่ายมุมสูงแล้วตอนนี้ เรายังมีเวลาที่จะไปจุดต่อไปเราก็เลยมา ถ่ายรูปสวยๆอาบน้ำ